แต่เมื่อท่านมาที่นี่แล้วเนี่ยหน้าที่เราในฐานะส่วนกลางก็มีหน้าที่ทําให้ท่านได้เห็นภาพรวมว่าจอยแอนคอยคืออะไรเชื่อไหมว่า17ปีเนี่ยมันยิ่งกว่าความฝันแต่วันนี้จอแอนคอยมาเติมเต็มให้ดิฉันมีเวลาอยู่กับครอบครัวจเจอสิ่งที่ดีแล้วเดินหนีทําไมเพราะ เพราะบริษัทมีสิ่งดีๆเราควรจะเข้าไปเรียนรู้ไม่ใช่ว่าเข้ามาแค่ซื้อกินซื้อใช้อย่างเดียวคุณก็ได้แค่ซื้อกินซื้อใช้แต่ถ้าคุณเดินตามระบบเนี่ยป้ามอสพิสูจน์แล้วนะคะให้แนวคิดกับคนรุ่นใหม่นะคะออว่าคุณทํางานไม่เป็นไรคุณเรียนจบมาออคุณเอางานเอาควารมรู้ที่คุณเรียนมาออมาประยุกต์ใช้กับของเราเพราะของเราเครื่องมือของเรามีพร้อม